สัปดาห์นี้ค่ะเรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด การแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ วันนี้นะคะครูออฟจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ ผู้ชมการแสดงควรมีมารยาทที่ดีนะคะ ในการชมการแสดงนาฏศิลป์ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ไม่พูดเสียงดังหรือใช้โทรศัพท์รบกวนผู้อื่นค่ะ สอง ไม่เดินไปเดินมาขณะที่มีผู้แสดงกำลังแสดงอยู่บนเวทีค่ะ และ สาม ชมการแสดงด้วยความตั้งใจและไม่หยอกล้อเล่นกันขณะมีผู้แสดงกำลังแสดงอยู่บนเวทีเช่นกันนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ การแต่งกายนะคะ ควรจะแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะคะ เช่น ไม่สวมกางเกงขาสั้น ไม่ใส่รองเท้าแตะ และไม่สวมเสื้อกล้ามนะคะ ไม่สวมเสื้อสายเดี่ยวนะคะ ไม่สวมกระโปรงสั้นจนเกินไปเมื่อไปชมการแสดงในโรงละครค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นตัวอย่างการแต่งกายที่เหมาะสมนะคะ ลักษณะของเสื้อค่ะจะเป็นเสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นได้ค่ะ และจะต้องเป็นกางเกงขายาวนะคะ ส่วนผู้หญิงค่ะ จะต้องมีความยาวของกระโปรงนะคะ ไม่สั้นจนเกินไป รองเท้านะคะ จะต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้นทางผู้หญิงผู้ชายค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมหน้า แปดสิบแปด และหน้า แปดสิบเก้า ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดหมายถึงการรำคู่คะ กอไก่ การรำที่มีผู้แสดงสองคน ขอไข่ การรำที่มีผู้แสดงคนเดียว และคอควาย การรำที่มีผู้แสดงสองคนขึ้นไปค่ะ นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ คำตอบก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ การรำที่มีผู้แสดงสองคนค่ะ และข้อที่สองค่ะ ระบำและรำนะคะ แตกต่างกันอย่างไร กอไก่ ระบำใช้ดนตรีประกอบการแสดง แต่การรำไม่ใช้ดนตรีค่ะ ขอไข่ ระบำแสดงเป็นเรื่องราว แต่การรำไม่แสดงเป็นเรื่องราวนะคะ และคอควายค่ะ ระบำไม่แสดงเป็นเรื่องราว แต่การรำแสดงเป็นเรื่องราวค่ะ นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ระบำไม่แสดงเป็นเรื่องราวนะคะ แต่การรำแสดงเป็นเรื่องราวค่ะ และข้อที่สามค่ะ จุดเด่นของการแสดงโขนคืออะไรคะ กอไก่ หัวโขน ขอไข่ สร้อยคอ และคอควาย กำไลข้อมือค่ะ และคำตอบนะคะที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ค่ะ หัวโขนค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ การแสดงข้อใดเป็นระบำเบ็ดเตล็ดคะ กอไก่ ระบำลพบุรี ขอไข่ ระบำดาวดึงส์ คอควาย ระบำเทพบันเทิงค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ กอไก่ค่ะ ระบำลพบุรีค่ะ ส่วนระบำดาวดึงส์และระบำเทพบันเทิงนะคะ จะเป็นระบำมาตรฐานค่ะ สำหรับข้อที่ห้าค่ะ ระบำกฤดาภินิหารเป็นระบำประเภทใดคะ กอไก่ระบำเบ็ดเตล็ด ขอไข่ระบำมาตรฐาน และคอควายระบำทั่วไปค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ระบำมาตรฐานค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ฟ้อนทางภาคเหนือมีลักษณะเด่นอย่างไรคะ กอไก่คล่องแคล่วว่องไว ขอไข่อ่อนหวานนุ่มนวล และคอควายสนุกสนานร่าเริงค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ ขอไข่ค่ะ อ่อนหวานนุ่มนวลค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ถ้ามีผู้แสดงสองคนควรจัดการแสดงในข้อใดคะ กอไก่รำวงมาตรฐาน ขอไข่โขน คอควายรำแม่บทค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ คอควายค่ะ รำแม่บทค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่แปด การแสดงประเภทใดที่มีการผูกเป็นเรื่องราวคะ กอไก่โขนค่ะ ขอไข่รำ และคอควายละครค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ คอควายค่ะ ละครค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า ขณะชมการแสดงควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ กอไก่พูดคุยเบาๆขณะชมการแสดง ขอไข่รับประทานขนมอย่างเงียบๆขณะชมการแสดง และคอควายค่ะ นั่งชมอย่างสนใจและปรบมือเมื่อการแสดงจบค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ คอควายค่ะ นั่งชมอย่างสนใจและปรบมือเมื่อการแสดงจบลงค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบ การเป็นผู้ชมที่ดีจะส่งผลต่อผู้แสดงอย่างไรคะ กอไก่ผู้แสดงมีสมาธิ ขอไข่ผู้แสดงตื่นเต้นน้อย คอควายผู้แสดงสับสนในการแสดงค่ะ และคำตอบนะคะที่ถูกต้องก็คือข้อ กอไก่ค่ะ ผู้แสดงมีสมาธิค่ะ สรุปบทเรียนแบบสั้นๆนะคะ การมีมารยาทในการแสดงจะทำให้ผู้แสดงมีสมาธิและแสดงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ